สวัสดีนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาสอน โหลด Minecraft กันนะฮะ นะฮะ ก็สอนโหลด Minecraft เจอแล้วฮะ ก็ คุณก็กดเข้าไปในนี้นะฮะ คุณกดเข้านี่ เฮ้ย ไม่ใช่ฮะ คุณเข้านี่ก่อน ถ้าคุณเข้าไปกด Java นี่ตรงนี้ นี่ฮะ ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้ฮะ ก็รอก่อน ตรงนี้เสร็จ ก็กดข้ามเนี่ย ตรงนี้เนี่ย กดข้าม ฮะ แป๊บแป๊บแป๊บกูใกล้ อย่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ฮะ ก็เพื่อนผมอะฮะ เมื่อกี้นี้ ตีไม่ต้องปิดไมค์มึงอะ พอเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ ก็คุณก็กดนี่ คุณกดนี่ กดนี่ กดนี่ฮะ หรือเสร็จแล้ว ก็รอจาวากันนะ รอจาวาเดียวนะฮะ รอจาวา ก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วฮะ แต่ยังเข้ายังไม่ได้ ต้องรอจาวา ก็เสร็จแล้วฮะ แค่นี้ครับ บ๊ายบาย